มีสินค้าโภคภัณฑ์มากเกินไป มีตราสารทุนน้อยไปนะครับ มีกองทุนหุ้นไทย 2 กองไส้ในเนี่ยก็คล้ายๆกัน อันนี้ถือว่าเป็นภาระโดยไม่จำเป็น ใครมีข้อนี้เจ็บทุกตอนนะครับ ขาดทุนลึกสุดไปถึงลบ 47% นะครับ อันนี้ต้องฟื้นเกือบ 2 เท่าถึงจะไปเท่าทุนได้ สวัสดีครับ พบกับอู่ซ่อมพอร์ต วันนี้ EP ที่ 67 แล้วนะครับ เป็นการซ่อมพอร์ตให้กับพี่พอชนะครับ พี่พอชเนี่ยมีกองทุนที่ขาดทุนลึกหลายกองนะครับ ก็มีบางกองทุนเนี่ยที่พามาปลายทางได้ แต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นแบบ hedge ปิดความเสี่ยงตัวแล้วเปลี่ยนไว้ นอกจากนั้นเนี่ยคำถามท้ายรายการก็น่าสนใจนะครับ มีถึงเรื่องการ DCA ซึ่งควรทำต่อเนื่อง แล้วก็มีถึงเรื่องการกระจายลงทุนในตลาดพัฒนาแล้วที่มีหลายที่น่าสนใจครับ คุณพอชนะครับ อายุ 43 ปี ถ้า Life Stage เนี่ยก็อยู่ที่ระดับ 4 นะครับ ปานกลางค่อนสูง แล้วก็มาทำ suitability test แล้วเนี่ยอยู่ที่ระดับปานกลางค่อนสูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็รับความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนก็ได้ แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ก็ได้ มาวิเคราะห์โหงวเฮ้งพอร์ตพินาศกันก่อนนะครับ วันนี้คุณพอชได้ไป 5 โหงวเฮ้งครบๆเลยนะครับ ประเด็นแรกนะครับ มีการจัดพอร์ตตามความเสี่ยงหรือเปล่า ไม่ได้มีนะครับ เพราะว่ามีสินค้าโภคภัณฑ์มากเกินไปนะครับ มีถึง 17% เนี่ยควรจะมีแค่ 10% แล้วก็มีตราสารทุนน้อยไปนะครับ ควรจะมี 65% นะ ตอนนี้มีแค่ 51% เท่านั้นเอง ประเด็นที่ 2 นะ มี asset class ครบหรือเปล่านะครับ ไม่มีกองทุนด้านอสังหาในจังหวะที่มีได้นะครับ ประเด็นที่ 3 มี asset class กระจายเหมาะสมหรือยัง ในส่วนที่เป็นตราสารทุนเนี่ยมีหุ้นไทยถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมากไปนะเมื่อเทียบกับสัดส่วนในตลาดโลกนะครับ มาถึงโหงวเฮ้งที่ 4 นะครับ มีจำนวนกองทุนซ้ำซ้อนในประเภทเดียวกันหรือเปล่า มีกองทุนหุ้นไทย 2 กองนะครับ แล้วก็ไส้ในเนี่ยก็คล้ายๆกัน อันนี้ถือว่าเป็นภาระโดยไม่จำเป็น ประเด็นที่ 5 มาอีกแล้วนะครับ โหงวเฮ้งอันนี้ใครมีข้อนี้เจ็บทุกตอนนะครับ ขาดทุนลึกแค่ไหน ขาดทุนลึกสุด 1 กองเนี่ยไปถึงลบ 47% นะครับ อันนี้ต้องฟื้นเกือบ 2 เท่านะครับ ถึงจะไปเท่าทุนได้ แล้วก็อันนี้เป็นกองทุนผสมด้วยนะครับ วิเคราะห์ยาก เพราะว่าไม่รู้ว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะจับอะไรมาผสมกับอะไรนะครับ ถ้าแยกเป็นกองตราสารหนี้ก็ให้ชัดไป เป็นหุ้นก็ให้ชัดไป จะวิเคราะห์ง่ายกว่าครับมาถึงตัวอย่างกองทุนในพอร์ตต้นทางมี 8 กองนะ ภาพรวมเนี่ยต้นทุน 2,500,000 กว่าบาท ขาดทุนไปแล้วเนี่ยทั้งหมด 15% เป็นเงิน 370,000 กว่าบาท มีเงินมาให้เราช่วยดูเนี่ยประมาณ 2,160,000 บาทนะครับ ตัวที่เป็นกองทุนหุ้นเนี่ยมีทั้งหมด 5 กอง แล้วก็เป็นกองทุนผสม 1 กอง 2 กลุ่มนี้ขาดทุนทุกกองเลยนะครับ มากบ้างน้อยบ้างนะ ตัวอย่างบางกองทุนที่เป็นกองทุนหุ้นนะครับ ตัวแรกเนี่ยลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะลบไป 11% นะครับ อีกอันนึงเนี่ยลงทุนในเอเชียไม่รวมญี่ปุ่นนะครับลบไป 7% นะ แล้วก็ถึงกลุ่มหุ้นไทยนะครับมี 2 กองที่บอกไปตอนแรกเลยว่าไส้ในซ้ำซ้อนกันนะครับลบไป 27% บ้าง 44% บ้าง แต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยฟื้นขึ้นมาจากระดับต่ำกว่า 1,100 จุด ตอนนี้ 1,100 กลางๆ แล้วก็ยังขาดทุนเยอะอยู่น่าเสียดายนะครับ อีกกองหนึ่งเป็นกองทุนผสมอย่างที่บอกว่าวิเคราะห์ยากนะครับว่าไส้ในอะไรผสมกับอะไร แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ขาดทุนไปถึง 47% มี 2 กองที่สามารถพามาปลายทางได้ แต่ว่าต้องเปลี่ยนท่านิดนึงนะครับ จากเดิมเนี่ยไม่ได้ปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไว้นะครับ ก็ต้องมาปิดความเสี่ยงให้กับพี่พอชนะครับ กองแรกเนี่ยเป็น SCB CE ที่ต้นทางลบไป 15 เกือบ 16%ซึ่งกองนี้เนี่ยถ้าเข้าถูกจังหวะตามเวลาที่เราแนะนำนะครับ นอกจากจะได้กองที่เป็นปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะกำไรแล้วด้วยนะครับ ผู้ลงทุนที่เข้าตามเราเนี่ยในจังหวะขาขึ้นบวกกันไปแล้วหลาย 10%ครับ อีกกองหนึ่งเป็น SCB Gold ลงทุนในทองคำแท่งซึ่งที่ผ่านมาเติบโตดีนะครับ แต่ว่าพี่พอชไม่ได้ H ไว้นะครับ ก็น่าเสียดาย ถ้าเป็น SCB Gold H ที่เราจัดให้ปลายทางผลตอบแทนน่าจะสูงกว่านี้ครับ เดี๋ยว มาถึงแสงสว่างปลายอุโมงค์ครับ มีจัดให้ 12 กองนะครับจำนวนกองทุนอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ว่ามีการกระจายตัวไปทั่วโลกอย่างลงตัวนะครับ ระดับความเสี่ยง4เนี่ยจะมีตราสารหนี้ 20% แล้วก็มีตราสารทุน 65% อันนี้ยกตัวที่เป็นหลักๆมาก่อนนะครับ ตราสารหนี้มี 2 กองเช่นเคยนะครับ เป็นกอง T+1 จัดไปกองละ 10% ผลตอบแทนก็เป็นบวกสวยงามนะครับ สินค้าโภคภัณฑ์แน่นอนเป็น SCB Gold แล้วก็มี H แล้วนะครับ ที่ผ่านมาบวกกันไป 33-34% ในช่วง 1 ปีล่าสุดนะครับ แล้วก็กองด้านอสังหานะที่ต้นทางไม่มีนะครับ เราจัดให้สัดส่วน 5% นะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยโลกเนี่ยยังดื้ออยู่ แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยยังถือได้นะเป็น SCB PINA ครับ มาถึงกลุ่มใหญ่นะที่เป็นตราสารทุน 65% นะครับ กลุ่มใหญ่สุดเนี่ยแน่นอนว่าเป็นกลุ่ม Global Tech นะครับ เป็นกอง ESG Tech จัดไป 22% นะ ผลตอบแทนที่ผ่านมาเนี่ย 3 เดือนบวกไป 48% บวกมาเข้มๆนะครับ แล้วก็ 1 เดือนเนี่ยบวกไป 8% กลุ่มต่อไปครับเป็นกลุ่มตลาดพัฒนาแล้วนะครับ มาตั้งแต่สหรัฐยุโรป ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้นะครับ กลุ่มนี้ 27% ผลตอบแทนเป็นบวกสวยงามนะครับ สามารถถือระยะกลางได้ อีกกลุ่มหนึ่งย่อมลงมาหน่อย เป็นตลาดกำลังพัฒนานะครับ ก็ประกอบด้วยจีนซึ่งเป็น SCB CEH มี H แล้วนะครับ แล้วก็อินเดีย มาถึงกองสุดท้ายนะครับ เป็นกองเจ๋งของเรานะครับ ASP DigiBlock เราให้แค่ 2.5% นะ เพราะว่าราคาเนี่ยเขาขยับค่อนข้างกว้าง แต่ว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นนะครับ ย้อนหลัง 3 เดือน บวกไป 77% ย้อนหลัง 1 เดือนเนี่ยก็บวกไป 18% ในสัดส่วนเพียงเท่านี้นะครับ สามารถสร้างผลตอบแทนให้กับพอร์ตได้อย่างดีนะครับ ภาพรวมของพอร์ตนี้นะ มีเงินมาให้เราดูเนี่ย 2,160,000 บาทโดยประมาณ ย้อนหลัง 1 ปีบวกไป 12% ย้อนหลัง 1 เดือนเนี่ยบวกไป 3% นะครับ ต้องย้ำอีกครั้งว่าตัวเลขในอดีตเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่เราหยิบมาเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น แต่ว่าทุกกองเนี่ยมีศักยภาพที่ถือลงทุนต่อไปได้ในระยะกลางครับนอกจากนั้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ Treasurist เนี่ยมีการปรับโครงพอร์ตมาตรฐานแบบใหม่นะครับ เรียกว่า Standard Asset Allocation แบบที่มีการลดสัดส่วนสินทรัพย์บางประเภทลงนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มสัดส่วนสินทรัพย์ที่เป็นประเภทหุ้นนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสเติบโตในระยะกลางถึงระยะยาว แต่ว่า ยังควบคุมความเสี่ยงภาพรวมของพอร์ตให้อยู่ไม่ให้รับความเสี่ยงมากเกินไปครับ หลักๆที่เพิ่มเข้ามาก็คือเราจะพาไปลงทุนในกลุ่มประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีการบวกสวยงามนะครับ แล้วก็กำลังลุ้นทำ New All Time High อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าสัดส่วนเนี่ยก็จำกัดไว้ไม่ให้มากเกินไปครับ ข้อสังเกตพอร์ตต้นทางของคุณพอชนะครับ มีหลายกองทุนที่ขาดทุนลึกนะครับ เราเข้าใจดีว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องเผชิญความไม่สบายใจมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอรู้จักกันแล้วเนี่ยถ้าเป็นกองทุนที่ไม่น่าถือต่อไปเนี่ยทางเลือกมีไม่เยอะนะครับ ก็คือจะต้องพาไปที่กองอื่นที่ปลายทางเท่านั้นเองนะครับ ถ้ามีตัวใหม่ที่ปลายทางน่าสนใจกว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่ อยากให้คุณพอชแล้วก็ผู้ลงทุนต่างๆเนี่ยตัดใจให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามสับมาที่ปลายทางนะครับ เราช่วยดูแลให้ตลอดทาง ซึ่งกองทุนที่ขาดทุนลึกนะครับ แล้วดูแนวโน้มต่อไปเนี่ยยังไม่สดใสนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น sunk cost นะ ยิ่งเราอยู่กับมันนานเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่เงินจะจมแล้วไม่ได้ผลตอบแทนมากขึ้นเลยเนี่ยยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วยิ่งอยู่นานยิ่งตัดสินใจยากนะครับ เจอ sunk cost เมื่อไหร่ตัดสินใจเร็วสุดดีที่สุดครับ มาถึงช่วง Q&A แล้วครับ พี่หลิวคำถามแรกวันนี้คืออะไรครับ
คำถามแรกนะคะมาจากคุณนุ่นค่ะ คุณนุ่นถามว่าตามแนวทางการแบ่งพอร์ตตามความเสี่ยงของ Treasurist นักลงทุนที่รับความเสี่ยงสูง สามารถ DCA ระยะยาวได้หรือไม่ค่ะ
ต้องบอกว่า DCA เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงต่ำเท่านั้นนะครับ ใครก็ตาม DCA ได้อยู่แล้ว เป็นเรื่องที่ดีควรทำนะครับ มีเงินก้อนใหญ่มาลงทุนเป็นพอร์ตแล้วเนี่ยระหว่างทางต้องเติมเงินด้วยแบบ DCA นะครับ จะเติมมากเติมน้อยก็ยังดีกว่าไม่เติมนะครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยอยากจะชวนให้เพิ่มจำนวน DCA เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าพอร์ตเราเนี่ยเอาเงินใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันชักจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ DCA เดี๋ยวมันจะโตตามไม่ทันเงินก้อนใหญ่ ผลในการเอา DCA เข้าไปช่วยเติมช่วยถัวเนี่ยมันจะลดลงถ้าเรา fix จำนวนเงิน DCA ไว้นะครับ เช่นช่วงแรกอาจจะเติมเงินเดือนละ 5,000 แต่ว่าพอพอร์ตเราเกินเป็นหลายแสนแล้วเนี่ยหรือบางทีแตะล้านแล้วเนี่ยเดือนละ 5,000 มันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แล้ว อาจจะต้องขยายเป็นสัก 10,000 หรือ 15,000 ถ้าเป็นไปได้ ส่วน DCA ในอะไรเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง DCA ในสิ่งเดิมตลอดเวลานะครับ ถ้าพอร์ตเราปรับไปหรือว่าสินทรัพย์บางอย่างมันไม่ดีแล้วเนี่ยเราไม่ต้อง DCA สิ่งเดิมก็ได้ เช่นเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะ DCA เป็นหุ้นทั้ง 100% เลย แต่ว่าถ้าบางช่วงจังหวะเนี่ยหุ้นไม่ค่อยสดใสเรา DCA เป็นกองตราสารหนี้ก็ได้ หรือบางช่วงเนี่ยตลาดดีมากนะครับ ตราสารหนี้อาจจะไม่ค่อยให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ เราปรับมาเป็น DCA ในหุ้นแทนก็ได้เหมือนกัน แต่ขอให้ DCA ทุกเดือนครับ
ข้อ 2 มาจากคุณวิทวัฒน์ค่ะ คุณวิทวัฒน์ถามว่านอกจากสหรัฐแล้ว ควรมองหาโอกาสลงทุนในหุ้นประเทศพัฒนาแล้วภูมิภาคใดเป็นพิเศษในระยะยาวคะ
คำถามนี้อยากจะพาชมภาพรวมของการจัดพอร์ตก่อนนะครับ ถ้าเราพูดถึงกลุ่มที่เป็นหุ้นนะ ก็คงจะต้องมีกลุ่ม global tech นะครับ เป็นหลักอยู่ แล้วก็มีตลาดพัฒนาแล้วนะครับ ตลาดกำลังพัฒนา แล้วเราก็ให้สัดส่วนบางส่วนเนี่ยกับตลาดอาเซียนด้วยนะครับ เช่นไทย เวียดนาม แล้วก็อื่นๆที่เราอยากลงทุนเพิ่มเติม ถ้าพูดถึงกลุ่มพัฒนาแล้วเนี่ยก็จะมีหลายประเทศที่น่าสนใจลงทุน แล้วตลาดเนี่ยเขามีหลักทรัพย์ให้ลงทุนได้เยอะ กองทุนรวมก็มีมากมาย สหรัฐแน่นอนนะครับ ก็มียุโรปด้วย ยุโรปเนี่ยแต่ละประเทศอาจจะเล็กนะ แต่ว่าถ้ารวมกันเป็นกลุ่มยุโรปเนี่ยใหญ่เลยนะครับ สามารถเลือกเป็นกองยุโรปได้ แล้วก็ยังมีญี่ปุ่นก็โดดเด่นขึ้นมาในช่วงล่าสุดนะครับ แล้วก็ยังมีเกาหลีใต้ด้วย พวกนี้สามารถกระจายได้ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับขนาดตลาดของเขาครับ แปลว่าสหรัฐอาจจะมีเยอะหน่อย แล้วก็ตามเป็นยุโรป ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้ครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอู่ซ่อมพอร์ต EP ที่ 67 ผู้ลงทุนที่มีพอร์ตอยากให้เราช่วยปรับ อยากให้เราช่วยซ่อมให้นะครับ มีปัญหาที่แก้เองไม่ได้นะครับ มีกองทุนเยอะ มีขาดทุนลึก ส่งข้อมูลมาให้เราได้นะครับ เราพร้อมช่วยพาจากต้นทางมาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ